สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับทีมงานเว้าแล้วก็ไป ทริปนี้พวกเรายังอยู่กันที่บ้านรักไทยในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นคืนที่สอง โดยคลิปนี้พวกเราจะนั่งเรือเล่นกันที่บ้านรักไทย ที่แต่ละคนแต่งชุดจีนให้เข้ากับบรรยากาศแสงสีที่มีเสน่ห์ในยามราตรี ทำให้เราเห็นอีกมุมมองหนึ่งในบ้านรักไทย ที่ไม่ใช่จะมีเสน่ห์ในช่วงยามเช้าเท่านั้น แต่ในยามกลางคืนก็ยังมีเสน่ห์ที่ไม่แพ้กัน ร่วมเดินทางไปจิบชาอุ่นๆพร้อมกับนั่งชิวๆอยู่กลางสายน้ำไปพร้อมกับพวกเราได้ ใน เว้าแล้วก็ไป สนับสนุนโดยร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำคุณบิวประตูน้ำหลังตึกใบหยก บริเวณปากซอยแสงการ ร้านก็จะอยู่หน้าเซเว่นเลยนะครับ ที่นี่มีก๋วยเตี๋ยวหลากหลายเมนูให้ได้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้ง หรือข้าวต้มหมูเด้งร้อนๆเราก็มี ร้านเปิดบริการตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้า สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงก็หมดแล้วครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็เชิญมาลิ้มลองความอร่อยกันได้ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำคุณบิวประตูน้ำหลังตึกใบหยก มากันได้เลยนะครับ เช้าวันนี้พวกเราก็ตื่นขึ้นมากับอากาศที่เย็นกำลังดี อุณหภูมิก็อยู่ราวๆ สิบแปดถึงสิบเก้า องศาในตอนเช้า ตอนแรกหมายกำหนดการของพวกเราจะต้องนั่งเรือกันในยามเช้า แต่จากผลโหวตหลายคนไม่อยากจะตื่นเช้า จึงทำให้การนั่งเรือของพวกเราต้องไปนั่งในช่วงกลางคืนแทน แต่ตอนนี้อากาศแบบนี้อะไรจะดีไปกว่ากับกาแฟร้อนๆกับโจ๊กอุ่นๆล่ะครับ ตกตอนสายหน่อยพวกเราก็ออกมาซื้อวัตถุดิบในการทำอาหารเช้า จากที่เราพักและร้านค้าของชาวบ้านก็อยู่ไม่ไกลกันเลยครับ และที่สำคัญเราก็จะได้วัตถุดิบที่สดและราคาไม่แพง ที่เป็นผลผลิตของชาวบ้านเอง เมื่อได้วัตถุดิบมาแล้วเหล่าบรรดาสาวๆก็เริ่มบรรเลงฝีมือกัน ที่รักไทยแคมปิ้งฮิลที่พวกเรากางเต็นท์กันอยู่เนี่ย มีน้ำค้างแรงมาก ถึงฝนไม่ตกคุณก็อาจจะเปียกได้ ความสนุกในการมากางเต็นท์หนึ่งในนั้นก็คงจะเป็นการทำอาหารกินกัน ทุกคนต่างรู้หน้าที่ว่าต้องทำอะไร ใครที่ทำอะไรไม่เป็นก็อยู่แผนกล้าง หรือแผนกผู้ช่วยเตรียมวัตถุดิบ
พวกของสดอ่ะเพราะเรา
ตอนนี้อาหารของเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เป็นเมนูที่ง่ายๆธรรมดาธรรมดาที่กินในสถานที่พิเศษ จึงทำให้รสชาติของอาหารมื้อนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ทานข้าวเช้าเสร็จแล้ว พี่นัทก็วางแผนเตรียมตัวเดินทางกันต่อในวันพรุ่งนี้
มีห้องพักแค่เจ็ดห้อง
นี่ไปที่ไหนนะ
แม่แจ่ม
ไม่ใช่ชื่อที่พัก
ภูแจ่มเฮา
ภูแจ่มเฮา
สองร้อยสิบกิโลสี่ชั่วโมงครึ่งนะจากตรงนี้ไปถึงที่พักนะ สี่ชั่วโมงครึ่งถ้าเราออกจากนี่ เที่ยงสิบโมงสิบเอ็ดโมงอ่ะ สิบเอ็ดโมงใช่ป่ะ ถึงนู่นก็ไม่เกินสี่โมงเย็น โอเคอ่ะ
หลังจากทานมื้อเช้าเสร็จก็เป็นช่วงเวลารีแลกซ์ น้ำแข็งเครื่องดื่มก็มาเพิ่มเติมแล้วครับ บางคนก็ไปเที่ยวคาเฟ่ บางคนก็ไปกินติ่มซำ
โอ้ยบางเสียดายบางไม่ได้ไปอย่างสวยอะพี่โคตรสวยเลย
บ้างเดี๋ยวกูส่งรูปให้
อย่าบอกดิอุตส่าห์
ใช่อย่าง
ตัดภาพมาช่วงตอนหัวค่ำกันเลยนะครับ พอฟ้ามืดลงพวกเราก็เตรียมตัวลงไปนั่งเรือชมความงามยามค่ำคืนในบ้านรักไทยกัน โดยรอบที่เราจองเรือเอาไว้ก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งทุ่มตรง เดี๋ยวเรามาทำอะไรกันพี่นัท
วันนี้เราจอง ล่องเรือไว้ ที่ อาสารักไทย
อืม
ตอนนี้ได้เวลาทุ่มหนึ่งแล้ว
อืม
กำลังจะไป
อืม
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศบนเรือไปฝาก
โอเค จันเจ้ามาทำอะไรเนี่ย วันนี้ไม่ไปศาลเหรอ
อ๋อไม่ศาลหยุด
ศาลหยุด ลาศาลหยุดมานะ พี่นี่แม่นางนี่เซี่ยวกิมเล้ง
ไม่นางเหอ
แม่นางเหออะไร
เหอเบอรี่
เฮอร์เบอรี่ <laughs> ปาล์ม
อันนี้เราครบแล้วลงได้เลย ท่านี้ไงเนี่ยซุ้มแดงเนี่ย
ให้เรือไปเดินไป
ที่ขายซาลาเปา นี่ไง
บ้านรักไทยหรือชื่อท้องถิ่นที่เรียกกันว่าบ้านแม่อ้อ เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่บนดอยสูงในตำบลหมอกจำแป้อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ห่างจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนประมาณ สี่สิบสี่ กิโลเมตร มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางหมู่บ้าน ตั้งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เมตร บ้านรักไทยเป็นหมู่บ้านของชาวจีนยูนานหรือว่าจีนฮ่อ อดีตทหารจีนคณะชาติกองพลที่ เก้าสิบสาม ที่ได้อพยพลี้ภัยสงครามกลางเมืองเข้ามาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทย ในช่วงแรกเป็นการหลบหนีเข้ามายังไทยอย่างผิดกฎหมาย แต่ภายหลังจีนฮ่อกลุ่มนี้สามารถปราบปรามผู้ก่อการร้ายหรือพวกคอมมิวนิสต์ได้ ตามความต้องการของรัฐบาลไทย รัฐบาลจึงได้มอบสัญชาติให้กับชาวจีนฮ่อเหล่านี้
เราขึ้นนี่เดี๋ยวให้คนจีนขึ้นนู่น
เกิดมาเตี้ยแล้วนี่ยังโดนเลยเหรอ
เท่าไหร่ละ ของเราห้าพอดี
มัวแต่ถ่ายคลิปหัวโขกหลังคาเรือไปสองที ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเรือลำใหม่ครับ เพราะเรือลำแรกที่เราลงไป คนขับยังไม่มาสักที
อะ
อ่าขึ้นไปเลยครับ ขึ้นมาบนเรือก็จะมีชาอูหลงเอาไว้บริการด้วยนะครับ จิบชาอุ่นๆ กับบรรยากาศแบบนี้ช่างเข้ากันมาก
เอาบังเร็ว
วางถ่ายรูป
เออ
พี่บิ๊ก
ใครถ่ายบัง
กูกูเอาก็ได้เอา
วางเอาเฮ้ยอย่าขยับอย่าขยับมือ
บังบัง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้บังมันไม่เชื่อมันนึกว่าวางยามัน
เฮ้ยถ่ายให้หน่อยดีเพื่อน
เฮ้ยนี่ไงบัวมันจะถ่ายเร็ว
ไม่ฝั่งนู้นน่ะ ถ่ายข้ามบ้านให้หน่อย
เร็ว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  น้ำชาชนกันหน่อยเร็ว อยู่เฉยๆนะ อยู่เฉยๆนะ โอเค เชิญแก้
ตอนนี้เรือของพวกเราก็เริ่มออกเดินทางแล้วครับ
เฮ้ยเจ๊จะมาถ่ายข้างหน้าเนี่ยหนูได้คุยไว้ข้างหลัง หนูถ่ายแล้ว
ลำนู้นอย่าอย่าดื่มหนักนะครับ เดี๋ยวข้างหน้ามีด่าน
ต่อไป
การมานั่งเรือที่บ้านรักไทยเนี่ยก็จะต้องมีการจองคิวเอาไว้ล่วงหน้านะครับ เพราะคิวค่อนข้างแน่นกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าที่ได้ feel หมอกลอยฟุ้งอยู่เหนือผิวน้ำ ถ่ายรูปออกมาแล้วเหมือน feel ภาพในฝัน หรือจะเป็นช่วงเวลากลางคืนที่ได้แสงสีจากโคมไฟและบ้านเรือนกับร้านค้า สะท้อนแสงกับผิวน้ำยามค่ำคืนเป็นประกาย ประดุจเหมือนเมืองในเทพนิยาย ทั้งสองรอบนี้ก็มีคนจองค่อนข้างแน่นกันเลยทีเดียวครับ ปัจจุบันบ้านรักไทยได้รับการพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ให้บริการทั้งที่พักร้านอาหาร ใบชาอบแห้งอุปกรณ์ชงชาต่างๆ รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่ยังคงกลิ่นอายประวัติศาสตร์ ให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้วิถีชีวิต วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของพื้นที่แห่งนี้ หมู่บ้านรักไทยตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ราบระหว่างเนินเขา โดยสร้างบ้านเรือนกระจายตัวเป็นรัศมีขึ้นไปตามเนินเขา ลักษณะบ้านบางส่วนเป็นบ้านแบบเก่า ทำจากดินเหนียวผสมฟางข้าว มีอ่างเก็บน้ำเป็นแหล่งน้ำของชุมชน มีลานอเนกประสงค์เป็นพื้นที่ที่ตั้งอยู่บริเวณเนินเขาสูงสุดกลางหมู่บ้าน ศาลเจ้าประจำหมู่บ้านรักไทย ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของหมู่บ้าน บริเวณหลังโรงเรียนบ้านแม่อ้อรักไทย และเป็นที่ประดิษฐานองค์เจ้าแม่กวนอิม ภายหลังหมู่บ้านได้รับการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว บ้านเรือนหลายหลังในหมู่บ้าน ได้เปลี่ยนแปลงสภาพเป็นร้านค้า เป็นร้านอาหารจีนยูนาน รวมถึงโรงแรมในรูปแบบโรงเตี๊ยม หลายครัวเรือนได้เปลี่ยนบ้านตัวเอง ให้กลายเป็นร้านน้ำชา และจำหน่ายใบชา กลับขึ้นมาพวกเราก็เตรียมตัวทำมื้อค่ำกันเลยครับ
ต้มขาว
เอาดิ เออชิมดิกำลังจะหาคนชิม ขาดอะไร อย่าบอกขาดความอร่อย
ไม่ไม่ขาดแล้ว ข้าว
ขาดข้าวอย่าบอกว่า
อะไรบ้าง
เป็นพ่อครัวที่แต่งตัวได้บาดใจมาก
คุยเนื้อออกมาได้ตั้มในนั้นน่ะ เนื้อมันมีตับ
คืนนี้พวกเราก็จะอยู่กันที่บ้านรักไทยเป็นคืนสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้เราก็จะออกเดินทางไปกันต่อ แต่ตอนนี้อาหารก็พร้อมแล้ว พวกเราก็ขอตัวลาไปด้วยมื้อค่ำ และพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาเก็บเต็นท์กันครับ วันนี้พวกเราก็ตื่นขึ้นมาทยอยเก็บของ ส่วนเต็นท์ flysheet และ groundsheet ก็ต้องตากให้แห้งซะก่อน เก็บเลยยังไม่ได้ ถึงแม้ว่าที่เนี่ยฝนไม่ตกแต่น้ำค้างแรงมาก พวกเราจึงรอแดดมา เพื่อทำให้ทุกๆอย่างแห้งสนิท ไม่งั้นเชื้อราจะต้องถามหาแน่นอน สิบโมงสี่สิบห้า พวกเราก็เก็บทุกอย่างเรียบร้อย พร้อมที่จะเดินทางกันต่อ สิบเอ็ดโมงพวกเราก็เคลื่อนตัว ออกจาก บ้านรักไทย
ซื้อของร้านเนี้ย หมดแล้วเด้อ
การเดินทางมาบ้านรักไทยกับระยะทาง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ โค้ง เพื่อมาเจอกับบรรยากาศแบบนี้ ผมว่ามันก็คุ้มค่าสำหรับการเดินทางมาสักครั้งหนึ่งในชีวิต บายบายบ้านรักไทย ตอนนี้พวกเราก็จะไปแวะกันที่พระธาตุดอยกองมู สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ใครมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนแล้ว ก็ควรไปสักการะสักครั้ง วัดพระธาตุดอยกองมู เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาช้านาน ตั้งอยู่ที่ดอยกองมูทางทิศตะวันตกของตัวเมืองแม่ฮ่องสอนเพียง สาม กิโลเมตร เดินทางแยกจากทางหลวงสาย หนึ่งศูนย์แปด บริเวณอนุสาวรีย์พญาสิงหนาถราชา ขึ้นมาทางซ้ายมือ เป็นถนนลาดยางขึ้นเขามาอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ก็จะถึงบริเวณวัดพระธาตุดอยกองมู เดิมที่นี่มีชื่อเรียกว่าวัดปลายดอย แต่เนื่องจากตั้งอยู่บนดอยกองมู ชาวบ้านจึงนิยมเรียกกันว่าวัดพระธาตุดอยกองมูมากกว่า พระธาตุดอยกองมู เป็นปูชนียสถานประกอบไปด้วยพระธาตุเจดีย์ศิลปะไทยใหญ่พม่าจำนวนสององค์ พระเจดีย์องค์ใหญ่สร้างโดยจ่องต่องซู เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสาม เป็นที่บรรจุพระธาตุของพระโมคคัลลานะ พระเถระอัครเบื้องซ้าย ซึ่งนำมาจากเมืองมะละเหม่งประเทศพม่า ส่วนพระธาตุองค์เล็กสร้างเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด โดยพระยาสิงหนาถราชา เจ้าเมืองแม่ฮ่องสอนคนแรก บรรจุพระบรมธาตุของพระสารีบุตร พระอัครสาวกเบื้องขวา ซึ่งนำมาจากเมืองมันดาเลย์ประเทศพม่า
เนี่ย
จากวัดพระธาตุดอยกองมู ที่นี่สามารถมองเห็นภูมิประเทศสภาพตัวเมืองแม่ฮ่องสอนได้อย่างชัดเจน และสวยงามมาก ที่วัดพระธาตุดอยกองมูแห่งนี้ก็จะมีงานเทศกาลประจำปีหลายงาน อย่างเช่นงานวันปีใหม่วันสงกรานต์ โดยเฉพาะวันออกพรรษาจะมีการตักบาตรดาวดึงส์หรือการตักบาตรเทโวด้วยครับ ที่นี่ก็มีบริการน้ำ ต้นตะเคอนะฮะตะเคอน้ำ สมุนไพรช่วยขับสารพิษ ช่วยปรับเลือดลมให้หมุนเวียนในร่างกายให้ดีขึ้นแก้ปวดเมื่อยคลายเส้น นะครับ ที่นี่ก็มีแก้วบริการ ทานเสร็จก็ไปล้างมือ
ไม่ใช่ร้านเมื่อกี้เหรอ
ไม่ใช่ลาบ
เสร็จจากการนมัสการพระธาตุดอยกองมูอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันแล้ว พวกเราก็เดินทางกันต่อ มาถึงภาคเหนือทั้งทีก็ต้องมาลองกินอาหารเหนือดั้งเดิมกันหน่อย ก็มาจบกันที่ร้านลาบเชียงใหม่ ที่ชาวบ้านชี้เป้ามาว่าอร่อย แล้วก็ต้องมาลองกันให้ได้
ไม่ใช่ อันนี้อันนี้อะไร
เนื้อหรือหมูเนื้อหรือหมูตามถามเขาด้วยนะเอาหมูส่งไป
อันนี้อะไร
เอาข้าวข้าวถ้วยมา อันนี้อ่อมเนี่ย
ข้าวเหนียวห้าสวยห้า
อีกคนนึงไม่กินเนื้อ อีกคนนึงไม่กินหมู อีกคนนึงกินอาหารเหนือไม่เป็น ก็ขอตัวลาไปด้วยความวุ่นวายของมื้อนี้ แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราใน อี พี ต่อไปด้วยนะครับ ในว่าวแล้วก็ไป